เริ่มเลยนะครับหล่อพระที่วัดบ่อกรังนะครับ คราวนี้ เจ้าภาพทุกคน มาพร้อมกันแล้วหมดแล้วนะครับ เลิกได้เลิก เลิกดีวันนี้ พระอาทิตย์ทรงกฎด้วยนะครับนี่ อาจารย์มหาดำ เจ้าวาด จะรอหน้าโบสถ์กับหลังโบสถ์นะครับ ฝั่งละแปดองค์นะครับ นี่ครับ เตรียมฐานพร้อมเรียบร้อยนะครับวันนี้เริ่มต้นวันแรกหล่อสององค์นะครับ ก็เป็นปฐมฤกษ์ปฐมชัยนะครับ พระอาทิตย์ทรงกฎอย่างงามเลยนะครับ วันนี้นะครับ สวยงามมากนะครับวันนี้ ด้วยอำนาจของ พระพุทธเจ้านะครับ พระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้า บารมีของพระมหาจักรพรรดิเปิดโลกนะครับ ขอทุกคนได้ชมภาพนี้อนุโมทนานะครับ